สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ ไปไว้
รู้จัก
ดูจ้า
สวัสดีพี่น้อง รู้จัก
พากันขี่รถ เอ้ยยังลูก รถกับสิคูแหละพี่น้องเอ้ย คูบ่แหละ เช้ามีก่อน มี
เรื่องมันเก่าดูดูดูทาง
เมื่อพูแล้ว เมื่อบ้านเฮาพูแล้ว ตอนนี้กำลังขี่รถเออนั่นเสียปก นั่งดีๆนะก็
อ่าไม่
ไปเถอะ มันเยอะ เออ
ไปบักลายหนึ่ง เดินได้เนาะ
เอากระจับกระตัดเอาพื้นกัน อันนี้ก็แล่นขึ้นรถน้ำ กำลังป้อนข้าวอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยกู สบายดีพี่น้อง อ๋อ
ได้จับเจ้าจับ
กำลังว่าจะไปส่งเงินกับปูกับอันนั้น
ตะกี้บ่เห็นบอดจับ
ไปส่งกับปูกับอันนั้น
หน่อไม้
ทำไม
หน่อไม้ให้น้องมี แม่นะคือสิบเข่ากับอัน สิบเข่ากับถวยย่านประทัน
ย่านบ่ทัน
ป้อนพายุ ป้อนเข่าไปนำ ป้อนเข่าป้อนน้ำไปนำพี่น้องเอ้ย
บ้านก็จะบ่ฮักโกมาเขียไปแล้วนะก็บริษัทเลยนะ
โก้โก้ ยุ ไปใส่ลูก ไปใส่
มิ้นแก่เด้
ไปใส่ จับไปใส่ลูก รถ ไปทางไหนเออไปทางไหน เก้าอยู่
ไปปอกช่อง
ไปปักจอง ไปจงกระปูให้ไอ้มี่ดิ ส่งปูให้ไอ้มี่ หนาปะเจอเลยหมู พัดบอกว่า มากับพอมีแม่มีแมวก็เสียดพี่ทางนี้
ลุยได้
กัดเดียว
ไปส่งชุบเพิดชุบเพิดไปถ่ายอยู่
สบายดีพี่น้อง
ไปถ่ายอยู่ทางดำเดี๋ยวว่าสัน อันพ่อน้องแก้วแม่น้องแก้วพา
เอ้ ย อยากได้
พากันไปกรุงเทพ
ได้รถแบบนี้อยู่บริยากเต้นบ่บักบ่
ก็เลยสิพากไปว่า เอาไปหัวดิ รถจะเงี้ยหาไปจัง
มิตรเลียว
อยู่ อยู่อยู่น้ำกัน เลยสิพากไป เนาะ ทางกะแล่นไว้กับบ่ได้
เป็นน้ำทางเป็นน้ำรถเขาอยู่
อื แล่นไว้ยันรถเฮาคู เสียงคลุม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  โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ตะกี้บ่เห็นหมดจับอ่ะเห็นหมดจับ
อืม เน่นผักปันยังบ่
จับอีได้
มือน้อยๆพุ่น โอ้ ทางเขาเจ้าเจ้านี่เขาเจ้าก็เฮ็ดแหละแต่ว่าป้าดผู้บ่ใหญ่เนี่ยหั่น เขาเจ้าก็เฮ็ดแหละแต่ว่ามันนั่น
บ่มีหมองดีเทด้วย
มันเพ
กันเขาจะใส่เอาทางมือหินมาใส่
มัน
เอามือหินมาใส่นานเพ
มันอะนะ รถใหญ่เขาเจ้าหลาย
นี่เห็นบอกว่ามีหินนี่บ่เพศ
อืม รถใหญ่หลายพุ่น มาทางบ้านอุดมไซ มาหลัด พ่อน้องเกล แม่น้องเกลสิไปกรุงเทพมาแต่แต่พูดแหละยังบ่ทันได้ไป หากสิไป เงินเบิดแล้วพากันไปบัด พอได้เงินน่ะพากันมา ป้าเทือนก็จะเอาเงินอันนี้ก็สีบ่ตกเนาะเขาเจ้าก็ได้ โอ้โอ้โอ้ แล้วก็มาเหาะพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ว่าแล้วกลัวเอาเอาออกใส่ถุงอ่องกับปูนี่
เออเอาลงไปรถ
ฮะหน่อไม้เลย
เขาว่าเอาลงไปรถยังเถียงอยู่ บ่เน่าดอก ตัวได้เลือกก็กินตัวได้บ่เลือกอ่ะ บ่ได้กินเท่านั้นแหละ
มีพ่อเมื่อน้องเดืองแล้วนะครับ อย่าทิ้งว่าซะ มันได้ที่ นักขึ้น
อืม อืม มันขาหลุด ขาหลุดเพิ่งเติบ ยังบ่มีรถบ่ ว่า ยังถารถคิว
ร้านมา
พดนี่บ่ได้ลูก
บ่มีเพิดเลย หาแนวไม้ไว้เฮ้ย
รถไปเจ้ามี
ผูกไว้ผูกติดแอวไว้
เสือกเข้าวัวเขา เสือกเข้าวัวเขา
เจ้าเสียเสื้อไปให้ยังไงเด้นี่
เออผูกไว้มันก็
เข้าเสือกเข้าวัวเขาลดแพงอะไรวะ
เด้อันย่างใส่รถก็ฮู้เลยนะ
นี่นี่ว่าลูก
ออกออกเสือกนี่โอ้ยอายคนเด้
<laughs> มาบ่ได้เปลี่ยนส่งเพิ่นเอาส่งอันใส่ส่งนี้มาเฉย บ่ได้สอบบ้านสอบเมืองไปเลย บ่ห้ามมาเลย
ของแม่ตะกี้ก็เชยอยู่เพราะว่าบ่บ่บ่
ห้องป้อนเขา
เอ๊ะกินยังไงเอ๊ะโอ้ย
มาแล้ว เออทีมขึ้นรถ <laughs> เรียบร้อย โอ้เหียดอก เออนั่นแหละ <laughs> บายบายไปไป <laughs>
อ้าวเพิ่นอยากไปนำเขาก่อน
เอ้านายอยากไปน้ำ <laughs> บาย หายน้ำเขาไอ้ อ้าว ตายลูก เออ เอาไปไป เอาแม่นี่ <laughs> โอ้ย หาย
ไม่มีค่ะ
ไปลูก
ขึ้นมามา
แล้วจะว่าหายน้ำมัน บ่เนาะแล้วจะว่าหายน้ำขาวบ่ยุ ถอยหลังซะก่อนติ ไปบ้านนี่ ขึ้นรถไปว่าหายงงหวางน้ำเขาเจ้าบ่อายุ โอ้ยหายน้ำหยากน้ำหอเจลนะบ่าว ไปไปใส่ลูก เขายกมือบายบายกันบายบายก็ได้หายน้ำเขา โอ้ยไอขี้หมา ยกมือบายบายเขาไปยังหายน้ำเขา บอกว่าแหม
ซื้อเอายาทุกเขียวนะ
อืม
ยาทุกเขียว
เออเนี่ยนั่นตัวเองไอ้หาหมอไปซื้อเออไม่เคยเขาตลาด
อันนี้น้องสี
มึงพอได้ก็จะเปิดทุกทีดีกว่า
น้องสีอันของเกาหลี
ยังเมาอยู่บ่ง่ายมามาผากงานนะ
ได้
บริษัท ขาย
งานหยัง
เออไปแต่สิเฮ็ดว่า
เออรถเขาเจ้าก็ไหลลังกันไปเนาะ แบบว่าเวลาเวลาของไฟของมันอืม
ฮอดเวลาเขาก็ไป
ถ้ารถจอด
ไปละ
คอยปล่อย เดี๋ยวแห้งหลาย
เรื่องนี้เขาทำ ก็ได้
โอเคพี่น้อง เพิ่นไปแล้วก็ ไปหาเฮ็ดงานต่อสู่งานต่ออีกเด้อสิเพิ่นก็ดี อันนี้เด้บ่ไปเนาะครับบ่ บ่ไปเฮ็ดงานบ่
ไปหน้าตอกตอกแต่ไป
โอ้ยสิมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีแม่มาตุกุทุกคนสบายดี